วันนี้พามาเที่ยวสวนผักของคนไทยปลูกไว้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสวนผักเงินล้านครับ นี่เป็นแปลงผักบุ้งครับ ดูเลยครับผักบุ้งเยอะมากเนี่ย ส่งขายทั่วมานาม่าครับ บาเรน เป็นคนไทยมาปลูก อันนี้เป็นแปลงคะน้า โอ้ ขึ้นชื่อว่าเป็นสวนผักเงินล้านนะครับ เนี่ยมะละกอก็มีครับ แทบจะมีผักทุกชนิดเลยครับอยู่ที่นี่ อันนี้แปลงผักชีครับ นี่ครับกำลังโตเนี่ย แปลงยาวเลย ส่วนแปลงนี้ครับผักชีโตแล้วเนี่ยครับ เนี่ยมะละกอ กว้างมากเลยครับสวนผักเขา เนี่ย แปลงนี้คะน้าเนี่ยครับโตหมดแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเริ่มเก็บขายได้แล้ว โอ้แปลงคะน้ามีตั้ง5แปลงครับ แปลงนี้น่าจะเป็นผักกาดขาวปีนะครับหัว เนี่ย โอ้สวยมาก เขาใช้วิธีปล่อยน้ำเลยครับ เนี่ยคลองน้ำ ปล่อยน้ำลงแปลง
ได้เลย
อันนี้แปลงผักกะเพราครับกะเพราไทยเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยเนี่ยครับ เป็นเงินมหาศาลนี่นะครับถ้าเก็บไปขาย
งามใช่ไหม
งามมากครับกะเพรา
ดูน้ำที่เป็นหน้าว่ายน่าเล่นเนาะ
ดูมะละกอครับดกมากโอ้โห นี่ที่ผันน้ำครับเนี่ย ผันน้ำไปให้แปลงผักเนี่ยครับยาวเหยียดเลย เป็นวิธีการที่ง่ายมากครับ นี่นะครับ ต้นแคดอกแคบ้านเรามีหมดเลยครับครบชุด ว้าวมีกล้วยหอมด้วย มะละกอ เยอะมากเลยครับ หลากหลายชนิด ส่วนทางโน้นนะครับ ก็เป็นแปลง มะเขือเปราะครับ โอ้เยอะมากสวนเขาใหญ่กว้างมากสมกับชื่อแปลงผักเงินล้านที่นี่นะครับ โอ้ เนี่ยส่งขายทั่วบาเรนนะครับ แล้วก็คนไทยในบาเรนก็ได้ รับซื้อจากที่นี่หมดเลยครับ ถือว่าเป็นสวนใหญ่มาก อันนี้จะเหมือนมะละกอตัวผู้เนาะแต่มันก็ออกลูก
พี่รู้ได้ยังไงว่าเป็นมะละกอตัวผู้
ไอช่อมันยาวไงครับ
อ้าวเหรอ
แต่มันน่าจะไม่ใช่หรอกมันออกลูกอยู่เนี่ย
ใช่มะละกอตัวผู้ พี่ชาติ พี่คนนี้เขาบอกว่าต้นนี้มะละกอต้นตัวผู้
สุกได้ไหมล่ะ
อร่อย
อร่อย
มันก็อร่อยอยู่เรากินสุกอยู่
แต่ลูกมันสวย
แถวโน้นนะพี่ชาติ
มันก็สวยดี อันนี้จะเป็นแปลงมะเขือเทศครับดูดิครับ เนี่ยมะเขือเทศลูกเล็กๆอะครับ สวยมากเหมือนคล้ายๆไอ้มะเขือเทศพระราชินีอะครับ เนี่ยสวยมาก โอ้ดกมากเลยอะ เนี่ย เยอะมากครับ อันนี้คือแปลงมะเขือเทศทั้งหมดเลยครับ โอ้เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยขึ้นช่ายครับ สวยมากอ่ะ ต้นใหญ่มาก เนี่ยโอ้เป็นเงินมหาศาลเลยครับ ถ้าไปขาย ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะครับ ก็รับซื้อ จากสวนเนี้ยครับ
ต้มนานไม่ได้เดี๋ยวมันขโมยสูตร
โอ้สวนผักใหญ่มากครับ ดูดิ อันนี้เป็นแปลงผักชีครับ สวยงามมากเนี่ยครับ แต่มันเริ่มจะเป็นดอกแล้วมันเยอะแล้วเนี่ยอายุเยอะแล้ว โอ้อิจฉาจังเขามาทำธุรกิจที่นี่ครับ ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ดีมาก
ตัวนี้แก่หมดแล้วน่าจะแก่
สุดยอดมากสวนผักเขา ใหญ่มาก
ตัวนี้จะมาทำได้ขายอย่างเดียวตัวนี้มันแก่แล้วนะเนี่ย
ก็น่าจะเก็บเมล็ดมันนะมั้ง
อืม พวกนี้ยังขายเองนั่นได้อยู่
โอ้ทำไมเขาทำกิจการได้ดีมากเลยไม่น่าถึงชื่อว่าเป็นสวนผักเงินล้านที่นี่เนาะ ได้เงินล้านจริงๆเพราะผักอันนี้ก็ หลายตังค์อ่ะ
อืม
ไอ้นี่ติดด้วยเราไปตำแล้วมันจะหอม แล้วตรงนี้เธอเอาไปกินนี่ยังกรอบเลยนี่
อ๋อ
ตรงเนี้ยมันจะอร่อยเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะอร่อยเนี่ยแล้วเธอก็ไปเด็ดอย่างเงี้ยใส่ตู้เย็นเนี้ยมันอร่อยมันจะกรอบหวานหอมยิ่งกว่าไอ้เป็นกอ
อืม
เนี่ยใบพวกเนี้ยมันจะอร่อยหมดเลย
อืม อืม
เธอก็ไปคัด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 แล้วก็ตัดรากไอ้ที่แก่ๆก็ทิ้งไปจัดการ เอง
ใครจะเอามาถอนอะไร
อ๋อให้ถอนเลยใช่ไหมครับ
เอาให้ได้
เออเอาไป
โอ
เลย
เอาไป้ทำน้ำจิ้มเหรอ
เนี่ยอร่อย หอมดูซะก่อนเนี่ย
ได้
ตำนะ
มันหอมมากแล้วมัน
ต้มกิน กับน้ำพริกกะปิก็ได้
กรอบ มันกรอบ
ก็ผักชีบ้านเรานั่นแหละเนี่ย
ผักชีบ้านเราแต่มันแก่มันถึงเวลาแก่
ที่เก็บไว้เดียว
แต่นี่ว่ามัน
หอมมากเลยอ่ะ
โคโรนาเราขายไม่ทันไง
ไม่ได้ไม่ได้ให้มันเป็นเมล็ดเหรอครับ
เอามัน ไม่ออกมันจะฝ่อ
อ๋อครับ
ลองเพาะดูแล้ว
มันเป็นดอกมา
นี่นะ ตัดทะเนนะแล้วเวลาไปทำกับข้าวโขกตรงนี้ด้วยมันจะหอม ตรงนี้มันหอม
มันก็เหมือนผักชีนะราก
อ๋อ
มันจะอยู่ได้นาน
ผักชีใช่ไหม
เออรากผักชีนั่นแหละ
อยู่ได้เป็นเดือน ล้างแล้วก็ผึ่งให้มันแห้งและไอ้พวกนี้เราก็เนี่ยฉีกกิน
ใช่
อืม
ตรงนี้กินได้หมดกินได้หมดเนี่ยอย่างเงี้ยกินได้หมดนอกจากโคนมาแล้วกินได้หมดเนี่ยเป็นเงาเลยเหรอฮะไม่ได้
ใบนั้นแหละกินได้
ไปถอน
ฉีดยา
หน่อยนึง
ไปล้างน้ำธรรมดาก็โอเค
เออ เจ้าของสวนผักให้เก็บผักเองเลยครับ
แล้วก็ผักเดี๋ยวไปซื้อตรงนู้น้
โอ
ครับผักไปซื้อตรงข้างล่างลอกทิ้งไป
ลอกทิ้งเหรอ
ตรงนั้นลอกทิ้งไปแล้วก็เหลือตรงนี้แล้วก็ไว้กินเราไปลอกที่บ้าน
อืม
แต่ไอ้ตรงนี้ลอกทิ้งที่นี่เพื่อมันจะไม่ได้ไปเป็นขยะที่บ้าน
อ๋อ
ไอ้ตรงนั้นเราก็
โอ้
ไปลอกที่บ้าน
ฮะ ดึงทั้งต้นดิ แล้วก็ไม่เอาไปอย่างนั้นไง
<laughs> มาถอนตรงนี้ดึงต้นนี่
นี่
ลงแปลงเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
อ๋อเขาให้เรียงแปลงไปเลยพี่โอ่ง
อืม
เนี่ยแล้วนี่ก็ทิ้งไป
ย่า
เออต้องลองทำหมูจุ่ม
เก็บได้เยอะเลย นี่ครับ
อยู่ที่หมูกระทะก็ว่าไป
เราก็เอาผักเนี้ยไก่เข้าไปด้วย
อืมเยอะเลย เนี่ยครับเจ้าของสวนเขาให้เก็บเองเลยครับเนี่ยให้เก็บฟรี
อืม อืม
เพราะต้นมันโตแล้วเนี่ยเก็บไม่ทัน
อืม
สุดยอดมากครับใจดีมากเลยเจ้าของเขา
สวยอ่ะ เลยอ่ะ
มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
พอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ย
ดูดิได้เยอะมาก
อันนี้ก็ไปกินแทน อันนี้ก็ไปไก่
กินผัก
หมูไก่
มันจะเหี่ยวก่อนไหมอ่ะ
จิ้มจุ่มไปใช่ไหม
ไม่รู้แหละเอาได้แค่
นี่เหรอยังไง
ตอนเรากลับเนี่ย
ต้นแก่แต่คนก็กินได้
หรอ ที่บ้านกำลังจะซื้อพอที่บ้านกำลังจะทำฟาร์มแขก
เนี่ยผักสดๆครับจากสวนดูดิ
โอ้ย
ที่ไทยปลูกที่บ้าน
ทำเม็ดจะทิ้งไป
เหรอ
เอาเม็ดจากนี่เราหมกตัวอยู่ในนี้
แล้วก็ไม่เอากับ
ตอนเรา cancel ส่วนนู้นอ่ะ
ต้นใหญ่ๆดึง ให้ถึงรากดิ
หมกตัวอยู่เนี่ยปีเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย เต็มเลยหมกตัวทำปรุงหน้าดินเพราะเมื่อก่อนเราเช่าตรงนี้เราไม่หวังทำผักตรงนี้เราหวังวีซ่าอยู่
เอายัง ฮะ
เพราะมันเป็นวีซ่าเชฟ
เดี๋ยวจะนั่นน้อยแน่
พวกนี้ก็เยอะอย่างเงี้ย
พอมา cancel ส่วนนู้นเราก็มาเอาจริงเอาจังตรงนี้ก็เลยปรุงหน้าดินใหม่
ขนาด
เสียดายที่ฝั่งโน้นเนาะ
ขนาดนี้ทิ้งเลย
นู้นดินมันดีแล้ว
ใช่
แต่โดนเจ้านายเก่าแกล้งกันไง
ที่ข้างต้นไม้ใหญ่อีกสวนหนึ่งแต่
ไอ
โอ้น่าเสียดายครับมันออกดอกแล้วเนี่ยครับผักกาดขาวหัวปีเนี่ยครับ อันนี้เป็นสวนผักลุงชาตินะครับก็คนไทยที่นี่ก็มาซื้อได้นะครับ ถ้าใครสนใจผักของ สวนนี้นะครับติดต่อ มาซื้อโดยตรงเลยครับราคาจะย่อมเยาครับ โอ้สวนใหญ่มากครับ ข้ามมาฝั่งนี้ครับ ดูดิแปลงตะไคร้อะครับ เป็นเงินมหาศาลจริงๆครับเพราะว่าที่นี่มันขายคือ แต่ละอย่างหลัก1 บาทขึ้นไป1 บาทที่นี่ก็70-80ครับตอนนี้ค่าเงิน ฉะนั้นโอ้โหสมชื่อจริงๆครับลุงชาติ สวนผักเงินล้านครับ แต่ตัวนี้ย้ายมาอยู่ที่เดียว
ที่เดียวตรงนี้ cancel แล้ว
ครับ ลูกน้องเยอะไหมครับ
เมื่อก่อนมี11คนตอนนี้ก็เกือบ10คน
อ๋อครับถือว่าเยอะอยู่
เนี่ย จับด้วยการบิดแล้วก็เอากาบไปดองแล้วแกะอันไหนก็ดองได้ดองกินเร็วอ่ะ
ครับ
อันไหนก็ดองได้บิด จับบิดเลยบิดบิดบิดมันก็จะหลุดเนี่ย
อ๋อวิธีการถอน
นั่นน่ะแล้วก็เอาไปฉีกกาบแล้วอันไหนนั้นก็ดองกินเร็วได้ไอ้แกะไอ้ดอกมันอ่ะ
อ๋อครับ
มียังไง
บิดลอง
หมุนเลยจับจงกรมแล้วก็หมุน
เนี่ย
หมุนจับรอบนอกรอบนอกจับรอบนอกหมุน
เออนี่ได้
หมุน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 ให้ไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อย
เออเป็นกลยุทธ์เนาะครับ
ๆนั่นแหละแล้วก็ไปฉีกกาบดอง เนี่ยวางไว้เลยแล้วจะเอากี่อันก็เอาไปเลยนั่นแหละเอาไปโลด
อืม เอาลองถอนธรรมดาดิว่ามันได้ไหม
ได้ถ้ามีแรงก็ถอนได้จับให้รอบนอกแล้วก็ถอน
อ๋อ
แต่มันก็จะหัก
อืม
<laughs> เอาดินออก นั่นแหละ มีดก็มีนี่ตัด
เอาหักเลย
หายแล้วมีด
<laughs> มีหัก
มันตากแดด
มันกรอบ
มันตากแดด แดดที่นี่แก เสื่อมสภาพหมดเลยทุกอย่าง
อันนี้คือเก็บขายไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ขายแล้วก็เราก็จะโละแล้วทำปุ๋ย
อ๋อครับดีดีครับ
แต่ใครจะกินดอกก็เก็บดอกไปใครที่กินดอกเป็นใช่ไหมมันก็เก็บไปแค่นี้เนี่ย
อ๋อครับ
มันจะฉุนขึ้นจมูกเหมือนมัสตาร์ดเลยเนี่ยเก็บไปเงี้ย
เอาไปนึ่ง
จะกินสดก็ได้ไปล้างกินสดเงี้ยเนี่ยหอมแล้วฉุนขึ้นจมูกนี่เนี่ย
อืม
กินอย่างเงี้ยอร่อยเก็บเลย
เอาไปทำผัดนึ่ง
ได้หมดเลย
อืม
ผักดอกทุกชนิดกินได้หมด เก็บ หักยอดไป
ครับผมขอบคุณครับอันนี้
โอเคตามสบายเนอะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูลอง
อันนี้เจ้าของมาเองเลยครับ
ลุงชาติครับลุงชาติ
เออเจ้าของสวนผักเงินล้านครับ มา take care ถึงที่เลย อืมโอ้ดูสิ ใหญ่มากครับ เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องไหน ลองทำดิ มันจะง่ายเหมือนคิดไหม ครับ เจ้าของเขาบอกว่าให้หมุน
หมุนไปเรื่อย
สำเร็จสำเร็จนะครับ โอ้ สดสดจากไร่จากสวนเลยครับ วันหยุดโคตรคุ้มเลย เนี่ยให้เก็บฟรีครับ เราก็เลยต้องเก็บใส่ถุงเองทีเนี้ยเนี่ย เขาให้หมดเลยครับให้เก็บเอาเองตามสบายเลยเจ้าของใจดีมากครับ
สวนไหนนะสวนไหนนะ
สวนลุงชาติ ลุงชาติเงินล้าน
บาเรน